ปับันนี้เป็นครั้งที่24ตรงกับวันที่3ธันวาคม2568ข้าพระพเจ้าในสมรภูมินอนขันขอเปล่งวาจารสารยายพุทธมนตถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจริยบูชาแด่องค์พระควัติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดา,านีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ปรดจงมานุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปร,รดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมังตาจักรวาเลสุอัตตราคันชันตุเทวตาสัทธามังมุนีราชาสุนันตูสาภโมกท้ง จาเหุกาเมื่รูปเอกิสีขาราตเตจันตริกวิมานีทีเประเทจักาเมตุรุวัค่ะหนเเคหาวัตรุมิกเตปุมาจะยันตุเทวจระทารวิสเมยักคันธปนาคาติทันตาสันติเกยงมุนิวราวัจังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนรการอยมพัทันตาธรรมสวนกาารอยมพัทันตาธรรมสวนกาารอยมพัทันตาบทสวดนามการสิทธิคถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตตะโอสุวัสสจักกิริยาคาถานาถิเมสราณังอันยังพุทโธเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพะทานาถิเมสราณังอันยังธรรมโมเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพะทา นาติเมสรานังอันยังสังคมิศล,ลานังวรังเอเตนะสัจรวัเชนสัสอดิเมหุนตุตสัปพะบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายาสัาพพะปานินังปุเรตวะประมีสัาพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจรวัเชนะ มโหตุสัพพปัตถวามหากรุณีโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพพปัตถวามหากรุณีโกนาโถสุขายาสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพพปัตถว์บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสัมเบยังภควา สักเกุวิหารตกะปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาบิโพสังเขนสัทถิงปรจมัตเตหิบิโพสเตหิสัพเพเหวะวาหันเตหิทัศหิจโรกัตตาดุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติดาโวติภควันตังทัศนายปีโพสังคันจาตะโคจตุนังสุทาวาสกาลิกานังเทวานังเอตถหงศ์เสียังโคภควาสักเกศวิหารติกะปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาบิโพสังเขนสัทถิงปรจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิสะเปเหวะอรหันเตหิตสสิโรปทาทูหิเทวตาเยปุเยนาสนิวัฏิตางุเตภควันตังอัสนายภิกขุสังคัญจายโนนัมมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเวยามะอุปสังตมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสะยามาเตอตโปตเถวตาสยธาปีนามะปรวาปุริโสสัมมัญจิตังวาภาหังภาษาเรยยาปสาริตังวาภาหังสัมมินเถยยเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายทาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอระโพตารเทวตาภควันตังปิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโูเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคังอภาสิมหสมโยควาณสมิงเทวกายาสมาคะตากตมหายมังธรรมสมยังท้าขิตาเยวาอปราชิรสังทันติอัตโูอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคังอภาสี ัต่ตระบิดที่าสมารทังสุจิตดังัตโนุ้สกรรมกาสุชาติีวันเนตานิกาเหตวาอินทิยานีรักขันติบันติตาสีอัตโคตอปราเทวตาะควาโตสันติเกมังคาทั้งภาษิเชตวาคีลังเชตวาปรีกังอินทคีลังโอหะจามชาเตจันติสุทาวิมาจักภูมาตสุตันตาสสูนาคาติอัตโคอปราเทพตาะควาโตสันติเกยมังคาทั้งภาษี ยิเกเจปวดทางสรนนิษฐานข้าเึนทีคมิสันติภายภูมิภัยยามมนุษสังเที่งเทวกายังปริพูเรศนิพิัตากบภควาปิโคอามันเทศย์ปุเยนาภิกเวทะสุโรกัทารุสุเทวตาสันนิพิทตาหุนที่รัฐาคตังทัศนัยภิกุสังคัญจัรย์ยิพิเตภิกเวไอเห็นุขตีดมัทธนังหลานโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตาณังเอตรพรมาเยวาเทวตาสันนิพิตา ອະເສສົງໄຍອະຖາເປມາຍຫັງເອຕະລະນິຍະປິເດປິກະເວະໂພວິສັນຕິອະນາຫະຕະມັດທະນະນັງນຫັງໂຕສັມມາສັຕາັງ

ဩတာတံနာသာသု vartheta วิปัสสนาမလာဝိလာပိโจปัจจสะเตยตောဝဝနေကပိရဝတ်ถเวတ္တောဝမန္တိသာသာဘုကေศาสเนရတေเทวกာยาอภิกันตาเตวิชานาติပိကဝเตจာတပမကလုတ္တဝပุทธศาสนาวิတตเตสัมปาโตระหุยานังอมนုสานာထာသณังอเปเกသတ္တမတ္ထပုงသหัส္สงอဒသတိนสตังอิเกสัต္တนังอมนုสานာထ อามนุสสานะมัทธสุงอภเปเกนันตมัทถคุงทิสาสภปุทาลุงดัจจสัพพังอภิญญาโยวะกิตวานัจจกุมารตัวอมันตยิตัทาสาวกีสัสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาตภิกัโวโยหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปปัสโสสัตสหัสสาวยาภาปุมะกาปิระวัตวะอิธิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยะสัจจินมังธรรมนาอภิกมุงภุรังสุิติวนัง Sahasa Hemo Watayapan, and at the one in no a demon told you Timontovana, one toyers na api no Motamana, mong, pico nam submitting manang. Sata Hilat is a hasaia pan, and at the one in no a demon told you Timontovana, one toyers as in no Motamana, a pica mong, we call nam submitting manang. It chia so that such a hasaia pan, and at the one in no a demon told you Timontovana, one toyers as in no Motamana, a pica mong, we call nam submitting manang. Pesa minta pada sa tanya ka na na tawanino iti mento jute mento ona mento ia sasinowo api ka mumi ko nang sa meeting ko nang kubilo pula sa nang sa ta sa nang pa juk pa sa tei kubilo ra chaka iko so pa ka sa meeting ko nang kuli man jari sang la sa ada ta ta to pa sa sa tei ka ndapa nang adi pati ma ada sa jasa si to kuta pi ta sa Wana wanto ya sasino wotamana api kamungbi ko nang samiting wana ang kakinang sang la cha runho ta ta sa sa ti umpan da lang a to na manto wana wanto ya sasino wotamana api kamungbi ko nang wana ปชิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคันังอธิปติมหาราชายสัศิโตปุตราปิตาสภาวอนนั่นละมามหาปไิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสศศิโนมณธรรมนาภิกรมุงภิคุนังสมบตริมนังอุตรันจติสังราชาปุเวโลตปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัศิโตปุตราปิตาสภาวอนนั่มามหาปไรทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสศศิโนมณธรรมนาภิกรมุงภิคุนังสมบตริมนัง ผูริมาทีสังถตตาเตโตถักิากนนำวิรุนาโกปัจชิเีนำอิรุปะโคอุเวโรตะนำทีสังถตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะดูโรทิสาธันดาดมนาอัทังสุวันิกาปิรวัตเถเวเตสังมายาวิโนุทัสาอาคุวันจานิกาสะทามายาปุเตนทูเวเตนทูวิปูจวิปูโตจัสวิปูจัวิปูโตสหจันทนโกลมาเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมันโยจเทวสุโตจมัตติ จิตดัสสีโนจพันตพโนโราชาเโนสพโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมภูริยวัชสงสารยเตยันเยเจราชาโนปัญฑภาสาราชุปิโมธมนาอภิกรรมภิกขุนังสิติมนังอาทาภูนาภาษานาคาเวสาลาสัตตาจักกังบาลัสตัลลาอาภูปยาคาสยาดิพยา โมนาตตาลธาจะอาูนาคายสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสามิติงวะนังยยนาคราเชสสหารานเตริพาติชาปะคีวิสุทธจักคูเวหายะสัตยวนามาจตตาฉปัตตาจิตตาสุปันนาอิิเตสนามังอภิญตนาคดาชานมาสิสุปันนโตเขมมมะกัสิปุทโทสันหาหิวจานิวปันตานาาสุปันนาสุรนามังสุปุทังจิตาวจิระหะเทนะสมุต ทังอาสุลาสิตาพัตโรวัสวาเตติมัตโตยะสัจิโนกาลกัญชามหาปิสมาอาสุลาธนเวขสาเวปจิตติสุจิตติจพาัาโทนโมจีสหัตตันจะปปิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในตวาวปริเสนังนาหูปัตมุปาขมุสมโยธานิปัตันเตปิโขนังสมิติวนา อาโปเทวาปุริจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจจะตัสสะหเมตตากรุณากายิกาอูเทวายสัสสิโนทัสเสตทัสสะกายาสัพเพนานตวานิโนอิติมัโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุามนาภิกมุงวิกขนังสมิกิงวนังเวนทูจะเทวาสารีจะสมาจตุเวยมาจันทุปริสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยโสปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตา นาคตานีปุระสิทวะอาคูมันธวราหก้าวสุนังวสโวเศโรสักโขปะคาบุรินทโทนาเสตระสะทากายาสเปนนาณาโตวานิโนหิติมัตโตจุติมัตโตวนาวตโตยะสัจิโนมุธามนาวิกรมุงวิปุนังสมิติวังอาทาคูสาปูเทวาฉละมักขิสิกาลีวาอริตกาจโรชาจะาอมมาปุบริปัสิโนวานุนาสหาธรรมจาจุตจาจานีตกาสุรยารุจิราคูอาคูวาสเวเนสิโนทัสเต ท่าเสดท่าสะตาปยาสัพเพนานาโตวันิโนเอติมันโตจุติมันโตวันาวันโตยัสิโนมดามานาวิกามุวิปูนังสมิติวลาโนจัมปะนามหัสัมนาโมนุสัมมลุสุตมะกิธาปุรุสิกะอาภูอาภูมโนปุรุสิกะอาธาภูอะระโยเทวาเยิโรหิรวาสิโน ปรัามหาปรักษาู้ดวายสัชินทอดเศรษฐัชดากายาสภินาราตวันอินอยิติมตุยุติมตอวันนาวันโตยสัชิโอมด harma อภีกามุงคุณังสัมพิจันังสุตากรุมหอาลุนอาผูเบกคณะศาสนาอทาตะกาหาปามกาผู้ดวายจักปตาอาผู้ดวายจักขนาสัทธามัตตาหาดัชฌามิสังาใจสัชินโอดายังอาคาปัญญโนยดีสาภีวาสติ असेतेरा सटापय जात सपेनना तवनिनो इदिमतो जुतिमतो वना वंतोय सजिनो म धर्माना अभिकमुवि कुनां समितिं वनां जेमिया पुरितायमा कठका चयसतिनो संगीताकार नाम सेधा चोतितामा चा सवादिमनातिनो आकुआता पूपडानिमिता असेतेरा सटाकाया सपेनना तवनिनो इदिमतो जुतिमतो वना वंतोय सजिनो म धर्माना अभिकमुवि कुनां समितिं वनां สัตเ์เดเดวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวะเยนะอาคันตุงเยจันเจสัตถิสาสหาปวุทธาติมกิลังโอคตินมันนาสวังทัคเขโมขตาลังนาคังจันทังวะสิตาสิตังสุพัมมาปรมัตโตจาปุตตาอิติมัโตสหัสันนังปุมาโรติโสจัตโสปาคัสสิติงวันังสหัสสภามาโลกานังมหาภพมาปิตรติอุปปันโนจุติมัโต อิสมากายโยยสะสติโตทเสททาอิสราอปุปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคานิอาริโตบริวาริโตเตเจจสะเปอภิกันเตสิเตเทเวสพัมมเกมนะเสนะอภิคามิปัญจกัญหสมานติยังอิธากันอธะปันฑธาระเคนปันฑมัตโตโสมนตาบริวาริธรรมะมุขมุตินทลโพตินังอิติตถามาเซโนคันหะเซนังอเปทยีปารินาตรมาหาจาสลังกตวานะเปรวังยถาปะวะสโกมิโคตนะยันโตสวิจจุโพ ตถาศปจุธาวติสังกโตอาศัยยมวสิตันจัตสภังอภิญญาญาอวักจิตวานะจักุมาตโตอามันติิสัทธาสาวกเสษทะเนระเตมานาเสนาอภิกันตาเตวิชานาทพิทโวเอจักอัตภะมะกลุงจุดว่าพุทธศาสนาวิตาราเคหิปักกาโงเนสังโรมัปิอินจายุงสัพเพวิชิตัสังฆามาปยาทิตายัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตตบทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาระตนรัตยธรรมิการเตชะประสิทธิประสิเทวานาายะประมยประมีสุราสิธิธัมมาจ,จะอินทาจัจจดุโลกาคัมพีรักกาสุ สามุทธาภูตุงคังคาจักรสามมะชยประสิทิพวันตุเตชยชยธรณิธรณีปุถะทีปุถะทีนาตทีนัตีชยชยข้าคนละตนนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชชานราชีชยชยคำพีละสมพีนาเคนทนาคีปิศาจปูตกาลีชยชยทุนนิมิตตารุคีชยชยสิงคีสุธาทานะ มมขาชาชยะชยะวะลุนนะมุขาชาวะลุนนะมุขาสาตาชยะชยะจัมปาธินาคกุรคันทกชยะชยะคัจฉคนนะตุรงสุการะผู้ชงศีหะพยักขีปาชยะชยะวะลุนนะมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณนะ สุกินอรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะทรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยะชยะทรณีสารติงสัทธาชยะชยะมังกราปัญญาพระวัเขชยะชยะวรลุนนยัตเขชฉยะชยะลักขเสสุดาพุชเตชา ชยยะชยะพัมเมนทคนะชยะชยะราชาธิราชชัยชยยะชยะปทวิงสับพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธาสาวังชยะชยะไมเหสุโลฮโลฮลินเทวาชยะชยะพัมมาสุรัโโหชยะชยะนาโควิลหโกวิลูปักโโหจันทิมาระวิอินโทจะเวรัตเโยจะกุเวโลวารุโนปิจักขิวายโยจะปาชุนโมกุมาโลทัตราชโก อัตาละสะมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโยอิสินโนสาอกาสัปาชยะรามโมภะวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะตถาสาาัปปะจะตาสัปาโรจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยาโนะสธีภะวันตุเตเอเตนะปุตเตเชนาหุนตุเต ชัยมังคดังชัยโยปิพุทธาสสิริมัตโตะยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยโภสยัมโปธิมันเตปโมติตาชยะตาพรมมคณาเมหิสีโนชยโยปิพุทธาสสิลิมัตโตะยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยโภสยัมโปธิมันเตปโมติตาชยะตา อินทัคนาเมห์สิโนชโยปิพุทธัสาสิลิมัตโตะยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมดิตาชยาตถาเทวคนามเหสิโนชโยปิพุทธัสาสิลิมัตโตะยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมดิตาชยาตถาสุปันนาคนาเมหสิโนชโยปิพุทธาสาสิลิมัตโตะยังมาลาสาจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมดิตาชยาตถา นาคคนาเมหีสีโนเโยปิปุตตัสสาสิลิมตโวยังมลาสะจปาปิมตโวปราชโยโกสยามปุริมันเตปโมทิตาเฉยตาตาสัพพมมคณามหีสิโนชยันโตปุริยามูเรสัพปยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเฉยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปถาวิโปภะเลอภิเศกิสัพปุตตานัง

สุนันต์หงนโตเยเทวาสมิธานิอธิคตการดกาจุกาสตาโหงุนโตสุภิตาโหตุตสัพพารัคันโตสัพพสัตตางรักขันโตชินาสาสนังยากาติอัตนาเตสังสัพพิปุเรนโตมโนระธาจุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาะาโลกาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพารากายสุขังจิตตสุขังอรหันโตยะถาหลัง ओस्वाद्धम्मा यियामा सुद्धान् एवा मैं सुद्धान् एकाम्समयाँ भगवासाँ व ा เจตวันิกานาเก็บปีติกัสาอาดาเมตตระะโคภักขวาภิกขะมันเตศพิกาวติปัฏฐานเตติเตภิกขะภักขวัโตปัจจโสสุขภักขวาเอกตระโบจ่าอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติดาวสัทธาตุธรรมาติตาธรรมะติยามตาสัพเพสังขารานิจเตตังตถาคโตอภิสัมผูเตอภิสเมติอภิสัมภูจิตตวะอภิสเมัตวะจิกติเทเสติปัญญ เปติปัจเปติวิวาติวิภาชติอุตานิกระติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาปิขเวตธาคตานังอนุปาทาวาตธาคตานังพิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราดูชาติตังตธาคโตอภิสังขุชติอภิสมติอภิสังขุจิตาวาอภิสมัตวาอาจิคติตเทศิติปัญจ เมติปัตตเปติวิวาตติวิภาชติอุตานิกโทติสัพเพสังขาราทุฆาติอุปาทาวาภิกเวทธากตานังอุปาทาวาธากตาลังทิตาวสาถาตุธรรมาทิตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมานาตาติตังนาถาคตออภิสัมภูชติอภิสมติอภิสัมภูชิตวะอภิสมตวะอาจิชติเทเสติปัญจเต มันจะเปตติปัตถเปติวิวาตติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติธรรมโวจัภควาอัตตะมนาเตปิคูปาภัพพาวโตสัพพาสิตังอภินันทุนตีบทสวดทัดเทกรัตตคาถาแปล อดีตตังนานมาเข้ามยยะนปฏิกัรเถนะพตั้งบุคคลม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตั้ม่หินันตั้งอปันตัญจะนาคตั้งสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมงตรถาตถาวิปัสสติอสังหิลังมังสุปปังตั้งวิทามนุภูหเย ผู้ดใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจม่มแจม้งไม่งอนเงี้ยนคอนแขนขนขาควรพ่อครูในการเช่นนั้นไว้อาเจ,จะวะกิจมาตปังโกทัญญามระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังคารันเตนมหาเสนนามาจุนาเพราะการปับเเพียนต่อมาจุลาซึ่งมีเสนนามากยที่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหรัตธมตันทิตัง ตังเวปเกตกัะโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สนองย่อมเล่าเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียรคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวบปัจจเวทนะแปล สัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ปนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตดังชีวิตของ ชีวิตเป็นของไม่ยัง่งยืนทุบวงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาริตตพัอั์เราจะเึงนตายเป็นแท้มรณะปริโยสานเมชีวิตตั้งชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดขอบชีวิตตังงมอริยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียงมรณะมเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวอยังกายโยอจิลังร่างใจนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโนคันป่าศจากวิญญาณชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศสสติจากนอนทับปาทวินซึ่งแผ่นดินกาลิงข้างลังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนมีรัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอุปาทวายธรรมมโนมีความเกิดขึ้นแล้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตาวาเรุชนตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสัโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุตรอย่างยิ่งสเพสัตตามารันจิจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มัลิงสุจามาลิสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวหังมาลิสามีเราก็จับตายอย่างนั่นเหมือนกันนัจิเมดาสังสยโยความสงสัยในความตายที่ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวดเมตตาอย่างจริงจังอย่างจริงจังอุศลังกรรมมังสะสเพีหพระเตหีกตังปุญญโนอนุโมทังตุสุนันโตโพโตเยเทวาสมินทานเลอธิกตาธิกาจุตาสตางค์โตสุขิตางค์โตรุขาปมุนจันโตมาตาปิตาสุขิตางค์โตรุขาปมุนจันโตสัพเพยยริทาสุขิตางค์โตรุขาปมุนจันโต sape ajaritas sukita honto tuka pemuncan tu sape bisa sape yaka sape peta sukita honto tuka pemuncan tu sape ajarju sukita honto tuka pemuncan tu sape nakata sukita honto tuka pemuncan tu sape dewa sukita honto tuka pemuncan tu sape samatidang samichan tuwo bosward buda rumpu putuat นโมโพธิสัตว์โดอาคันติมายะอิติปุกวานโมโพธิสัตว์โดอาคันติมยายะอิติปะกวานโมโพธิสัตว์โดอาคันติมายะอิติปุกวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวศีนีทูเปคเดโพธิคเร,เรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนพระวันตุปูจิตาโสติงกะรุเตถาวิหาระมันตร เราชมัญชานวัาจะจิกโวสารามิกาธนปฏติอุปัสกาะข้ามจะเทสานิข้ามจิสาราสัานาปุตาสุขิตาปวันตุเตจาราผูจาเจปิีจะอันทัสั์ปวาสังเสรชาตาโวปปาริกานิยานิกังธรรมวาดังปฏิจเตสเปปิพุตสเปปิทุกข้าศกโดนตุสังขยังธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมธราเจปุกะรา สังโฆโหตุสัมโฆวะอัตถายะจเหตุายะจอะเมรภะโตสัทธะโมสัพเพปิธรรมมาจริโนวุตติงสัพพะคุณายะมานะเมอริยะปะเวสิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปาลีโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวสันโตกาเลเทโวปะวะสะตุวุฒิภาวะยะสัตตะลังสวิทังสัมมิทังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจอัตตะรัชังลิจังลขันติพุทธกาลีวังธัมเมนอาราชโนวจันลขันตุสัพพะทา เทวดาอโยชนะคาถาบทสรงเทวดาถูกขับปัตตาจนิถูกท้าปยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกังหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมภัตังปุจจสัมปทตังสภพเทวานุโมทันตุสภพสัมปติสิทิยาทะนังททันตุสตายาสีลังลักันตุสพตาปาวนาปิรตังหุนตูขันชนตูเทวดาคาตาสุมังคลลคาถา หุนตัสัพังสุมังคลังลักขันตัสัพเพวตาสัพพุทธานุภาเวนัสอดีห่นตันี้ลันตังหุนตัสัพังสุมังคลังลัขันตัสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนัสอดีห่นตันี้ลันตังหุนตัวสัพังสุมังคลังลัขันตัสัพเพวตาสัพสังขานุภาเวาัสอดีห่นตันี้ลันตัง ตัพเพพุถ้าปะละปัตาปัจเจกนันจะยังพลังอัลันตานันจะเตือนานะลักขังปัญหามิสัพปโสตัพเพพุถ้าปะละปัตาปัจเจกนันจะยังพลังอัลันตานันจะเตือนานะลักขังปัญหามิสัพปโส สัพเพบุธาภราปตาปเจกันนั้นจะยังพลังงันตานั้นจะเตชอนละขังปัญธามิสาปโสสเพเพบุธาภราปัตาปัจเจกันนั้นจะยังพลังงานตานั้นจะเตือนละขั้งปัญธามิสาพปะโสสัพเพบุธาภราปัตาปเจกันนั้นจะยังพลังรานตานั้นจะเตชอนละขั้งปัญธามิสาพปะโสสัพเพบุธาพระปตาปเจกันนั้นจะยังพลังรานตานั้นจะเตือนละขั้งปัญธามิสัพปะโส สัพเพปุถธนาภรัตาปัจเจกนันจะยังพลังอนันตานันจะเตชีนาระคังปันทามิสัพปะโสสัพเพปุถานาภรัตาปัจเจกนันจะยังพลังอนันตานันจะเตชีนาระคั่งปัญทามิสัพปะโสสัพเพปุถานาภรัตาปัจเจกนันจะยังพลังอนันตานันจะเตชีนาระคังปันทามิสัพปะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้มเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาใดขอาอนิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาสตรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วคลาปลอดภัยจากรโรโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบทรคําว่าไม่มีอดอากยากยจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําคสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่นในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โรปรดประสิทธิ์ประสาพทพรน้อมส่งอ,อนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิตาและเศรษฐีทั้งฝ่ายไทย,ทยและฝ่ายลรา รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงอมูเลศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและฤิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ